สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำนมฮันนี่ปั่น ผสม มะเขือเทศนะคะ ลูกมะเขือเทศสีดาแล้วก็ใบบัวบกนะคะ ส่วนผสมของเราก็มี ใบบัวบก มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ ที่ลืมไม่ได้ก็คือน้ำฮันนี่นะคะ แล้วก็ นางเอกพระเอกของเราก็คือ นี่ค่ะผงนมฮันนี่นะคะ เหม่งม่งฮันนี่ค่ะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็เอาน้ำที่ต้มสุกแล้วนะคะ น้ำต้มสุกแล้ว เอาไว้ให้มันเย็นแล้วนะคะ แล้วก็ผสม ใส่ไปนะคะ แล้ว ครึ่งกระป๋องครึ่งแก้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรา เอานะ มะเขือสีดานะคะ เอาสักประมาณสัก6ลูกเนาะ แล้วแต่คนชอบทาน มากทานน้อยนะคะ โอเคนะ และทีนี้เราก็ปิดฝาปั่น มะเขือเทศก่อนเนาะ นี่จ้า เอาปรากฏว่าไม่มีไฟเหรอ <laughs> โทษทีนะคะ โอเค แล้วก็ปั่นประมาณนี้เนาะ 2-3 ครั้งนะคะ แล้วเราก็เอาออกมาก่อนค่ะ แล้วก็ ใส่ใบบัวบกไปเลยนะคะ ใบบัวบกเราล้างสะอาดแล้วนะคะ นี่นะคะ ใบบัวบกค่ะ ครึ่งแก้วนะคะ ใบบัวบกครึ่งแก้วนะคะ แล้วแต่คนจะชอบหรือชอบมากชอบน้อย แต่ไม่ต้องกลัวขมหรือว่า ฝืดหรือว่าฝาดนะคะ ไม่ขมไม่ฝืดไม่ฝาดนะคะ ปั่นหอมหวานอร่อยต่างหากค่ะ เราก็ใส่ลงไปเนาะ เราใส่น้ำ น้ำเย็น เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำร้อนอีกนะจ๊ะ นี้เราก็ปั่น ใบบัวบกกับมะเขือเทศลงไปอีกสักสองสามรอบนะคะ โอเคนะคะ อายา ใส่ปิด ฝา น้ำปั่นเพื่อสุขภาพนะคะ มา ปั่นเพื่อสุขภาพกันนะคะ ทานเพื่อสุขภาพนะคะ มันไม่ตรงล็อกมันอะมันก็เลยไม่หมุน โอเคค่ะ ปั่นสักสองกากนี้กินได้เลยนะคะเป็นผลไม้เป็นผักใบเขียวกากไม่ต้องกรองนะคะทานได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบกาก ใบเขียว ก็กรองเอาแต่ใบเอาแต่น้ำก็ได้นะคะแต่นี่เป้าจะทานหมดเลยค่ะเพราะเป้าชอบของที่แบบมันมีกากๆกันเนาะ ทีนี้เราก็ ผสมฮันนี่ลงไปนะคะแล้วแต่คนชอบนะคะแล้วแต่ จะใส่มากใส่น้อยหรือชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบมันชอบเค็มชอบเผ็ด ใส่ได้นะคะ เผ็ดนี่หมายถึง ขิงค่ะขิงอ่อนค่ะใส่ได้นะ ขิงอ่อนนี่เราล้างแล้วนะคะแต่เราล้างอีกทีนึงก็ได้เนาะเพื่อความมั่นใจใช่ไหม ขิงอ่อนนะคะไม่เป็นไร อันนี้ใส่ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ใส่เกลือไปหน่อยนึงนะ อันนี้เราจะ ใส่เกลือนิดเดียวก็พอนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะ เดี๋ยวมันจะเค็มซะ เพราะเราต้องการความหวานนะจ๊ะแต่ก็ไม่ต้องหวานมากนะคะ อันนี้ เราไม่ได้ใช้เกลือขาวนะคะเราใช้เกลือชมพูนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ เอาน้ำ ฮันนี่มิลค์ผสมกับน้ำร้อนนิดนึงนะคะเพื่อให้มัน ละลายหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนเลยนะคะ ฮันนี่มิลค์ 3ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใครชอบมากก็ใส่มาก 5ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ ข้นเข้มข้นดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ หอมหอมค่ะ ฮันนี่มิลค์ค่ะ สาวๆคนไหนที่แบบ กำลังลด หุ่นนะคะ เชิญค่ะ สูตรนี้ แน่นอนค่ะ ผิวพรรณสวยเปล่งปลั่งค่ะ มีน้ำมีนวลค่ะ รับรอง หนุ่มๆต้องเรียกเราว่าน้องเลยค่ะ อายุ บอกไม่ถูกเลยค่ะ อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ มาแล้วเราก็มาปั่นอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้ส่วนผสม เข้ากันนะจ๊ะ แล้วปั่นสัก 2-3 ครั้งแล้วเราก็ปล่อยมือนะแล้วเราก็ โอเคไหมคะ สีสวยแล้วเนาะ โอเคค่ะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายไหมคะนี่เราก็ เอามาทานได้แล้วนะคะ ทานสดๆเลยนะคะ เพราะว่าผลไม้นี่เราจะทานปั่นปุ๊บ เราก็จะทาน ปั๊บเลยนะคะ ปล่อยทิ้งไว้นานมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ อันนี้จำเข้ามาอีกทีหนึ่งแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับฟังรับชมนะคะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้ว เอาไปทำตามก็ได้นะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้เป้าฮ่องกงนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิป ใหม่ๆของเป้าฮ่องกงนะคะ สวัสดีค่ะ